วันนี้ถามคุณนายอ้อว่าตั้งแต่เจอเรื่องลี้ลับมานี่มีครั้งไหนที่รู้สึกว่าหลอนที่สุดนางบอกว่าขึ้นชื่อว่าเรื่องลี้ลับมันก็หลอนทุกเรื่องปะแกถ้าในปีนี้เลยอะก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อห้าเดือนที่แล้วกับเอมี่ไปเที่ยวจังหวัดจังหวัดหนึ่งขอไม่บอกจังหวัดแล้วก็ไม่บอกจำได้ว่าวันนั้นนางนึกอยากกินอาหารฝรั่งก็เลยชวนเอมี่ไปกินที่ร้านร้านหนึ่งของจังหวัดนั้นนี้เป็นร้านอาหารฝรั่งที่ภายในร้านถูกตกแต่งไว้อย่างหรูหราพอไปถึงด้วยความที่หิวมากต่างคนต่างก็สั่งอาหารกันแบบวู่วามรออาหารอยู่นางก็บอกเอมี่ว่านางขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บเอมี่ก็เลยอืออนั่งเล่นมือถือรอนาง
สุด แต่แก นาง ภาค ร้าน หา ระหว่างที่ เอนึง คุณนาย
อ้อไปเข้าห้องน้ำพักใหญ่กลับมาหน้านางก็ซีดมากจับสังเกตได้ก็เลยถามนางไปว่าเธอเป็นอะไรไม่สบายท้องหรือเปล่านางเลยย้ายที่นั่งจากนั่งตรงข้ามเอมี่มานั่งข้างๆเอมี่แทนแล้วนางก็เล่าให้ฟังว่านางเดินไปเข้าห้องน้ำปกติเลยโดยห้องน้ำทางร้านจะมีทั้งหมดสี่นางเห็นห้องแรกมีน้องแม่บ้านนั่งเล่นมือถือนางไม่ได้ใส่ใจอะไรก็เลยเดินเข้าไปห้องที่สองเพื่อที่จะทำธุระพอทำธุระเสร็จนางก็ออกมาล้างมือที่อ่างล้างหน้าตรงข้ามกับห้องน้ำจังหวะนั้นนางก็รู้สึกเหมือนมีคนมองนางอยู่ข้างหลังก็เลยเงยหน้ามองตรงกระจกเพื่อที่จะดูว่าตัวเองคิดไปเองหรือเปล่าสิ่งที่นางเห็นทำให้นางตกใจแทบเพราะน้องแม่บ้านคนนั้นยืนอยู่ในห้องน้ำที่นางเพิ่งออกมาก็เกาะขอบประตูเอียงคอมองนางด้วยเสียงหัวเราะเล็กๆนางบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะเดินเข้าไปโดยไม่สวนกับนาง
เอมี่ เปล่า แทน เลย ห้อง นางอยู่ ละ จัง นาง แต่ ช็อก แล้ว ตาม ด้วยความ
ที่เห็นเรื่องลี้ลับมาบ่อยนางก็เลยหันหน้าไปเผชิญหน้ากับเขาตรงแต่ทุกคนเชื่อไหมว่าพอนางหันไปไม่มีอะไรเลยเลยลองหันมามองเขาผ่านกระจกอีกรอบว่าเขายังอยู่ไหมเชื่อป้าว่าเขายังอยู่ท่าเดิมมองนางแล้วก็ยิ้มอยู่อย่างนั้นนางบอกเอมี่ว่าเท่านั้นและนางรีบเดินออกมาจากห้องน้ำแทบไม่ทันด้วยความที่กลัวคุณนายอ้อไม่สบายใจเราก็เลยรีบกินรีบขากลับเราเรียกรถแถวนั้นมารับระหว่างที่นั่งรถมาด้วยกันด้วยความยังคาใจกับเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้นกับตัวเองในห้องน้ำนายอ้อก็เลยถามพี่คนขับไปว่าร้านนี้เขาเปิดมานานแล้วเหรอพี่คนขับก็พูดไปเรื่อยแบบคนอัธยาศัยดีว่าเปิดมาหลายปีแล้วนะแต่ก่อนตรงเนี้ยเป็นสุสานเก่าใครทำอะไรก็ไม่รอดเพิ่งเห็นร้านอาหารร้านเนี้ยแหละที่อยู่มานานที่สุดเท่านั้นละแม่ฉันถึงบางอ้อเลยว่าสิ่งที่นางเห็นนางไม่ได้คิดไปเอง
ตรง นาง แต่ ทัน กลับ กัน คุณ คะ นะ ละ